ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FIFA online สามทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FIFA ห้าห้ากึ๋ยโดยผมคนบ้าบ่พ่อผัวรับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย มื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ผมจะมาเสนอ top ยี่สิบห้า goal ลูกยิงสุดสวยของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองพร้อมแล้วไปกันเลยอันดับยี่สิบห้าดาวิดลุยตัดบอลได้ส่งให้เจอลาดเจอลาดให้ตั้งไหนเจอลาดส่งให้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเกียรติศักดิ์เสนาเมืองแลนตรงเข้ามาตรงเข้ามายิงไก่เรียบร้อยไปเลยลูกนี้ เบิ่งกันอีกเทื่อนึงดาวิดลุยตัดบอลได้ส่งให้เจอลาดเจอลาดส่งให้ซิโก้ซิโก้หลอกคนหนึ่งแลนกูซูกูซูแลนเข้ามาแล้วก็ยิงไก่ไปเลยยิงไปเรียบร้อยเลยมือประตูปัดบอลได้ อันดับที่ยี่สิบสี่ ดานิเอลอันเวสส่งมาให้ล่ามอดล่ามอดส่งให้เจอลาเจอลาส่งให้ ซ้ำทำสิ่งกันแล้วก็โมงชิปเข้าไปเรียบร้อยเลยปาโถเบิ่งกันอีกเทื่อนึง ดานิเอลอันเวสส่งให้ล่ามอดล่ามอดส่งให้เจอลาเจอลาส่งให้ทำชิงกันผากบ่ทันแล้วแล้วก็โมงชิปเข้าไปเมื่อประตูซกบ่ถือโอ้โห โมงชิปก็มีบ่ ตีลังกาโชว์จักน้อยไป อันดับที่ยี่สิบสาม หยังเนี่ยส่งมาส่งมาผิดส่งให้เนวมาได้จังใดคนละทางกันบอลอยู่กับเอโตเอโตส่งให้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองล็อกซ้ายเข้าขวายิงไปเต็มเสาเข้าคือเก่าโอ้โห เบิ่งกันอีกเทื่อนึงส่งมาบ่เบิ่งตามาตาเลือเนวมากเลยตัดได้ส่งให้เอโตเอโตส่งให้ซิโก้ซิโก้ทำท่าหลอกซ้ายหลอกขวาแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยสดงดงาม โอ้แลนกอดกันว่ามันหักกันหลาย อันดับที่ยี่สิบสอง เจอลาดโซงเออเจอลาดลากมาแทงไปเอาบอลติดกองหลังแต่ก็บ่เป็นหยังซิโก้แย่งบอลออกมาแล้วก็สลับขาเตะเข้าไปเบิ่งภาพซ่ากันอีกเทื่อนึงกันนะ โอ้บอลอยู่ข้างหลังแต่ว่าบ่เป็นหยังซิโก้แย่งมาจากกองหลังแล้วก็สลับขาเตะเข้าไปตีลังกาโชว์อีกแล้ว ถือดาวว่าสัตว์เอ้ยว่าสันว่าบ่เป็นหยังครับผม ยี่อันดับยี่สิบเอ็ด ล่ามอดส่งไม่เจอลาเจอลาส่งให้ดอบเบนดอบเบนส่งให้ ทำสิ่งกันแล้วก็มาปั๊บปั๊บโอ้ยปั่นด้วยสายเรียบร้อยเลยเบิ่งกันอีกเทื่อนึงทำชิงกันเร็วหลายคนภาคกับภาคประท่านแต่ว่าทำชิงกันอย่างสวยสดงดงามบอลเข้ามาเกียรติศักดิ์เสนาเมืองปั่นด้วยสายเปิดยิงสายก็เป็น แล้วก็กระโดดตบแปะสองสามเทียแล้วก็มาเต้นโชว์ เนี่ยมามาถามเจ้าคือว่ายิ่งข้างขวาโอ้ข่อยเป็นเล็บครบอยู่นิ้วโป้ข้างขวาว่าสั่นข่อยเล่นยิ่งข้างซ้ายอันดับที่ยี่สิบ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองทรงให้ต่อเลตัวบ่ผ่านแต่ว่าก็กลับมาอยู่กับบอลฟังทางเก่าแล้วก็ล็อกซ้ายล็อกขวาลากเข้าไปแล้วก็ยิงด้วยซ้ายอีกเทื่อหนึ่งป้ายิงไก่ซ้ายก็ได้ยิงไก่ขวาก็ได้เบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งส่งมาผิดแต่ก็บ่เป็นหยังเขาก็ส่งมาผิดคือกันล็อกไปกองหลังจักแลนไปใส่แล้วก็แลนไปกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงซ้ายเต็มคอเลย ต้องย่อมให้เขาอีหลี อันดับที่สิบเก้า บอลอยู่ที่ดอบเบนส่งให้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองพลิกได้ผู้หนึ่งลากตีเข้าไปจี้เข้าไปจี้ไปเอาคือไม่มีไผเข้าบอลถ้าไม่มีไผเข้าบอลยังสิกันยิงไปเลยปาดยิงจากขวาเข้าไปมุมทางซ้ายอย่างสวยสดงดงาม ปาดเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งบ่มีไผเข้าบอลประมาทได้จังไดนี่ตำนานไทยได้นี่รู้จักบ่ตำนานไทยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเต้นบีบอยโชว์เลย อันดับที่สิบแปด บอลอยู่ที่ดอบเบนดอบเบนล็อกจนเขาล่มแล้วกาล็อกกลับมาแล้วก็ส่งให้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองลากลากเอาลากผิดทางแล้วผิดทางอ๋อบอเป็นอย่างผิดกลับมาโอ้ส่งให้เจลาเจลาทำชิงกันเป้งยิงโอ้โหบอจับบอลเลยลูกนี่ปาดโทเบิงกันอีกเทื่อนึงดอบเบนลากล็อกจนหัวเสียไปอ้ายนึงแล้วก็แลนมาแลนมาทำทาสิแลนไปทางโกเจ้าของแต่ว่าตัวตัวแล้วก็พลิกกลับมาทำชิงกันกับเจอลาแล้วก็ยิงจังหวะแรกเรียบร้อยอีกแล้ว ปาดโธ่ ว่ามันธรรมดาตัวเนี่ย ตีลังกาโชว์อีกจักสองเทื่อ อันดับที่สิบเจ็ด จังใดจังใดบอลคืออยู่ทางเขาเคลียร์กันมาส่งกันไปส่งมาเอ้าพลาดเจอลาตัดได้ โยกมาให้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเสียจังไดโอ้โหชิปข้ามหัวเมื่อประตูบอลไหลเขาแล่นเขาโกเด้งเขาโกเรียบร้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งส่งกันจักส่งกันอีหยังส่งมาให้เจอลาดเสยแล้วก็ยกมาให้กระดกขามหัวเข้าไปบอลกระแล่นเข้าโกเท่านั้นตัว โอ้เอาเต้นบีบอยโชว์จักบาทกันนะขาไปถือหนามูกับเบิ้งกันเนี่ยบัดเนี่ยเอาอันดับที่สิบหกแล้วตัวเนี่ยโอ้ดอบเบนล่ะเข้ามาดอบเบนแทงไปเกียรติศักดิ์แลนอ๋อถือเบียดโอถือจะโอ้บ้าแลนทะลุมาได้จังไดโอ้บังไว้กะบอยู่เรียบร้อยอีกแล้วเบิ้งกันอีกเทื่อนึงกันนะเบิ้งบ่ซัด แทงมากองหลังโอ้กองหลังกองดากใส่เบียดใส่ดื้อยื้อไว้ดึงฮอดถุงส่งไว้กะบ่อยู่ปาด คนหรือคู่บตาเนี่ย โอ้เฮ็ดจังไดไว้กะบ่อยู่ โอ้คัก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 อันดับที่สิบห้า โดนดาวิดลุยตัดบอลได้จากเส้นหลังส่งกันมาเฝ้าเลยโยนไปเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์พักอกบอลลงแล้วก็ลากต่อไปโอ้กองหลังแลนบ่ทันหมุนติวรอบหนึ่งยิงเข้าไปอีกแล้วปาดคนหยังก็สิโพดโพเก่งคักเก่งแน่แท้เฝ้าเลยยกเข้าไป โอ้พักอกมาหลอกไปหนึ่งแล้วก็ลากผ่านไปอีกหนึ่งหมุนติวอีกหนึ่งยิงอีกหนึ่งโอ้ก็เอาไปทำไมประตูนะสิเฮ็ดเก่งป่านเนี่ย กองหลังได้แต่คำหัว กุมหัวสนวกอันดับที่สิบสี่ บอลอยู่ที่กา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 ส่งให้อันเวทอันเวทหลอกซ้ายหลอกขวาส่งให้เจอลาเจอลาส่งให้เกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์หลอกไปหนึ่งเกียรติศักดิ์ให้ไหนเกียรติศักดิ์ตัวสองเกียรติศักดิ์โอ้ยิงอีกแล้วภาคน้ำกับทันเฝ้ายิ่งคักแน่แท้ทำไมเร็วคักเร็วแน่ เบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งลากมาโอ้โหหนีบนเลี่ยงบอลนี้จากตีนคักๆแล้วก็ยิงเข้าไปโอ้โห กองหลังสองกองหลังสามก็เอาบ่อยู่ละจังเสียต้องมาเป็นสิบห้าสิบหก ต้องมาเป็นขั้นรถมาขึ้นรถขนอ้อยขนมันพุ่นนะ อันดับที่สิบสาม ดอบเบนดอบเบน ดอบเบนเอาไปกลับเอากลับหน้ากลับหลังเอาดอบเบนส่งมาเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์จับบ่ได้ยิงเลยโอ้ยเจ้าสิบ่เฮ็ดแต่งเอียงเลยบ่โอ้เบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับ โอ้ดอบเบนก็เฮ็ดงองแงงงองแงงอยู่ส่งมาเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์จับปุ๊บยิงปั๊บเลยบ่ต้องแต่งบ่ต้องหยังเลยโอ้ยคนหยังอะโพดมาโพดแท้ เอ้ย คักที่ดอกเจ้านะโอ้มือประตูสิบ่ได้สู้ขวัญซะบ่ยิงง่ายๆอันดับที่สิบสองแล้ว โรนโดลากเขามาทางริมเส้นส่งให้ดอบเบนดอบเบนส่งให้เกียรติศักดิ์ยืนยิงง่ายๆซื่อๆนี่เอา บ่ล้ำหน้าบ่เออเบิ่งกันอีกเทื่อนึงส่งให้ดอบเบนดอบเบนส่งให้เกียรติศักดิ์ยืนจับบอลแล้วก็ยิงกองหลังถามว่าเฮ้ยบ่ล้ำหน้าบ่เกียรติศักดิ์ตอบว่าบ่บ่ไอเซ็กไล่เก่งว่าซ่านว่าอันดับที่สิบเอ็ด มือประตูโยนมาบ่เบิงตามาตาเรือตาเสือตาพญานาคอีกแล้วส่งให้ดอบเบนดอบเบนส่งให้เกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์ปั่นงามงามเสียบสามเหลี่ยมไปเลยลูกนี่ป้าดเด็กขี้อาโยนมาให้ดอบเบนแต่ว่าเป็นดอบเบนฟังตรงข้ามดอบเบนก็เลยล็อกเทือนหนึ่งส่งให้เกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์ปั่นงามงามเสียบเขามุมไปเลยเอาขึ้นให้แล้วเด้อเดเคอาแต่ว่าเจ้าบ่ฮับเอาเองมันก็เลยเข้าไปแล้ว โอ้แล้วก็พิมพ์มาว่ากูดว่าซั่น กูดบายวะหรือจังได เออ อันดับที่สิบ ดาวิดลุยสกัดมาให้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะทำชิงกับดอบเบนแล้วก็แลนมาแลนมาเอาบอลเข้าบอลอีกแล้วลากเข้ามาลากเข้ามาแต่แต่ตัวเถื่อหนึ่งยิงใส่เข้าไปเลยโอ้ เฮ็ดจังสิก็ได้บ่เบิ่งกันอีกเทื่อนึงส่งมาให้เกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์ส่งให้ดอบเบนดอบเบนแทงมาให้เกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์แลนไปแลนไปกองหลังกับพะวงอยู่ว่าจะเอากับไผเกียรติศักดิ์แลนเข้าไปตัวเทื่อนึงแล้วก็ยิงเข้าไป เออจังสิก็ได้บ่ เออจังสิก็ได้ตัวเนาะ ยิ่งเขาโกก็ได้ตัวเนาะอันดับที่เก้า ลูกทุ่มมาบอลคือมาอยู่ไก่แท้จากลูกทุ่มแต่ว่าส่งเขามาส่งเขามากลางหาห้อยฮอดเจอลาเจอลาทอดซิโก้ซิโก้ทำชิงกับโรนโด ลากเข้าไปลากเข้าไปแล้วก็ปัดโต โอ้ยิ่งเสาแรกเลยลูกนี้เมื่อประตูเบิ้งแนมบ่ท่านปัดบ่ท่านล่ะครับลูกนี้ถ้าปัดก็แขนหักเลยล่ะครับเบิ้งกันอีกเทื่อนึงทำชิงกับซิสโรนัลโดแล้วก็ลากเข้าไปลากเข้าไปลากเข้าไปลากกระซากแล้วก็ยิงตูม โอ้ มันมันลูกยิงหรือโนโคกเนี่ยโอ้โนโคกว่าโนโคกคือหยัง เออเจ้าใส่เกือบหรือว่า เจ้าใส่เกือบยี่ห้อหยังเนี่ยลูกอันดับที่เท่าใดแล้วบ่รู้กันแต่ว่าเปิดมาส่งให้ดอบเอ้ยส่งให้บุฟฟอนบุฟฟอนมาโยงมาให้ต่อเลต่อเลแทงมาโอแลนแซงมาซิโกแลนแซงกองหลังมาแปดคนแล้วก็แลนไปแลนไปแล้วก็แปะเบาๆเข้าไปอีกแล้วว้าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงโมงมาเข้ามือบุฟฟอนบุฟฟอนโยนไก่มาให้ต่อเล ต่อเลตึงตังตึงตังแล้วก็แทงมาโอ้จักแลนมาใส่กิตติศักดิ์เสนาเมืองแลนมาแซงมาแปดคนเก้าคนสิบคนแล้วก็ยิงเข้าไปคนที่สิบเอ็ด มือประตู โอ้ ตีลังกาโชว์อีกแล้วเจ้าดีใจไทยวินบ่เป็นบ่ อันดับที่เจ็ดดอบเบนดอบเบนหลอกใส่หลอกขวาส่งไม่เกณฑ์ศักดิ์เสนามันเกณฑ์ศักดิ์เสนามันหลอกหนึ่งหลอกสองหลอกยิงเลยโอ้ ถ้าแม่นไปเร็วมาเร็วเบิ่งกันซัดๆอีกเทื่อนึงดอบเบนหลอกหลอกใส่ใส่ขวาขวาดอบเบนส่งให้เกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์ส่งหลอกหลอกหลอกจักสิภาคว่าจังใดเฮ็ดดีคักโพด บ่ภาคนำกับบ่ถือ โพดโพโพดโพว่ามันธรรมดา โอ้อันดับที่หก เนี่ยมาได้บอลส่งให้ ผู้ใดล่ามอดล่ามอดให้เกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์อยู่ซื้อเขาก็ลมลากเขามาหลอกอีกหนึ่งเถื่อยิงขวาเขาไปเต็มคอโอ้ ลูกที่หกก็ยังเข่าอีกอยู่ยี่สิบห้าลูกนี่สิเข้าสู้ลูกบ่ปาดโถ เอากระตัดมาแต่ลูกที่มันยิงได้เลยล่ะ โอ้ ตีลังกาโชว์อีกเทื่อหนึ่งกอดกันกอดกันคือสิหักกันหลายเนาะโอ้ อันดับที่ห้าแล้ว ลูกนี้บุมเปโลเปิดมาเข้ามือบุฟฟอนบุฟฟอนบุฟฟอนจับเตะไก่ขึ้นมาโอ้เกียรติศักดิ์แลนแซงมาอีกแล้วโอ้แลนมาปาดปาดแล้วก็ ยิงปั่นเข่าง่ายๆเลยโอ้ จังสิก็ได้เปิดมาเบิ่งครับเขามือบุฟฟอนบุฟฟอนเตะบอลเข้าไปบอลเสียออกจากหน้าจอตกออกมาอีกเทื่อหนึ่งอยู่หน้าเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์จับบอลเทื่อหนึ่งแล้วก็ปั่นเข้าเสาไปแล้ว เงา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  โอ้ คนอย่างมันแล่นเร็วคักแล่นเร็วแน่แท้ว่า โอ้ อันดับที่สี่ อันดับที่ดอบเป็นล็อกบอพานเจอลาดยังคล้องบอลอยู่ส่งให้เกศักเกศักหมุนติ้วเทื่อหนึ่งถึกเสียไปฟาวตัวครับจังสิถึกใบเหลืองพร้อมปาติกเวลา อ้าวแล้วจังใด โอ้แล้วดอบเบนกะสิยิง โอ้แต่ว่าดอบเบนว่าสิยิงซิโก้บอกว่าบอบอบอได้อ้ายยิงเองแล้วก็หักไปข้างซ้ายจักน้อยแล้วก็จอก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 มายิงเข้าไปโอ้เสียบสามเหลี่ยมสวยสดงดงามอีหลีโอ้เบิ่งกันอีกเทื่อนึงเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วฟรีคิกมันยากเอนจินนี่โอ้แต่ว่ายิงเสียบสามเหลี่ยมไปเลย โอ้ อันดับที่สาม อันดับที่สามดอบเบนอีกแล้วยอกยอกแยกแยกอยู่มุมเส้นแล้วก็ส่งให้เกซักเกซักดึงหลอกจังหวะหนึ่งเกซักดึงหลอกกลับเกซักตัวอีกเกซักตัวอีก ตัวบ่ตัวแล้วยิงเข้าไปอีกแล้วปาดเจ้าสิตัวเก่งปานนี้โอ้ย เป็นหยังเจ้าคือเป็นคนขี่ตัวแท้ว่าซั่นกองหลังว่าเบิ่งตัวแล้วตัวอีกตัวแล้วตัวอีกแล้วก็ลากมายิงซื่อๆนี่โอ้ มาโพดมาโพมาโอ้โหอีแถวว่าอันดับที่สอง อันดับที่สองเริ่มเคลียร์กันมาบอลอยู่ที่เจอลาเจอลาส่งให้ตอเลสตอเลสส่งให้ล็อบบี้ฟาวเลอร์ล็อบบี้ฟาวเลอร์สับขาหลอกเราตัวมาเทื่อหนึ่งยิงไก่ลูกนี้มือประตูปัดได้แต่ว่าไผ่น่ะมาซ้ำยิงป้อมโอ้โห ว่าแม่นปืนใหญ่เบิ่งกันใกล้ๆสัดๆอีกเทื่อหนึ่งกันน่ะเจอลาส่งให้ตอเลสตอเลสส่งให้ล็อบบี้ฟาวเลอร์ล็อบบี้ฟาวเลอร์สับขาเราตัวไปเทื่อนึงแล้วก็ยิงไก่มือประตูปัดได้ออกไปซิโก้เกียรติศักดิ์ตัวนั้นแลนมายิงปัดยิงจากมุมนั้นเสียบเสาต่ำเสาเด้งเข้าโกเข้าไปเลย ปาดโถ อีพ่ออีแม่เจ้า โอ้สตัดเจ้ายี่ห้อเอียงนี่คูโบต้าบ่ อันดับที่หนึ่งแล้วเด้อคู่บาเกียรติศักดิ์เตะยาวมาให้ต่อเลดต่อเลดลากกูสุดกูซูมาต่อเลดเปิดมาสิให้เจอลาเจอลาดมงบ่ถือเกียรติศักดิ์แลนมาแตะใส่เอายิงตูมตามตำเสาเบียดเข้าไปอีกแล้วโอ้มือประตูแนมกะบ่ท่านเบิ่ง เกียรติศักดิ์เป็นคนเตะมาให้ต่อเลดเองจากเครื่องสนามแล้วต่อเลดก็ลากเข้ามาเปิดเข้ามาจะให้เจอลาดโอ้มกองหลังมงเข้ามาจักแลนมาใส่บันโอ้ยเกียรติศักดิ์แลนมายิงเต็มคอเข้าไปโอ้จักสิว่าจังไดลูกนี่เบิดคำบรรยายเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ยี่สิบห้า ประตูสุดสวยยอดเยี่ยมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เห็นจังซี่แล้วก็เฝ้าไปซื้อทะแม้ตัวละ แปดร้อยสามสิบ เอ็ม หนึ่งเฝ้าไปเลย เพียงแค่คุณกดยิ่งในคีย์บอร์ดในจอยเป็นปุ่มยิ่งรู้จักปุ่มยิ่งแค่นั้นแหละครับ เข้าแน่นอนครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีแฟนเพจแล้วนะครับฟีฟ่าห้าห้ากึ๋ยครับพิมพ์เลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อครับผม
เป็นคนบ้าไม่ใช่คนไม่ดีฉันสติไม่ดีฉันเป็นคนบ้า